ขอเปิดคลิปหน่อยขอเปิดคลิปหน่อยขอเปิดคลิปหน่อย
ขอเทสเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แหละเหมาะเลยก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบกับผมรายการ
ไอ้ ไอ้เหี้ย
GRAAZIP รายการที่จะไปกระซิบอยู่ข้างของคุณแล้ววันนี้เราอยู่ใน <laughs> กูจะรั่วไอ้เหี้ยวันนี้เราก็มาอยู่กันใน
เฮ้
map ในตำนานอย่าง map Lucky Block Battleground นะซึ่ง map แบบนี้น่าจะทุกคนน่าจะรู้กันอยู่ว่ามันเล่นยังไงนะเพราะแบบมันก็อยู่มานานแล้วแล้วก็กลับมาเล่นก็ชวนคิดถึงเหมือนกันนะกับบรรยากาศเก่าๆกับตัวละครเดินที่ยังเป็นเดินแบบ อาร์ หก อยู่เกมนี้ก็ง่ายๆไม่มีอะไรเลยโง่ๆก็เปิดกล่องได้อาวุธแล้วก็ไป ตี
มันก็จะมูฮ่าฮ่าฮ่าหน่อย
ไอ้ ไอ้เหี้ยเหี้ยนี่ไม่เหี้ยนี่ไม่ไม่ไม่ตีอันนี้เดิม
เดี๋ยวด
สวัสดีเชดิเอ้ยกูตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะโอ้ทำร้ายคนตัวเล็กเหรอ แม่
<laughs>
แม่งเอ้ย
มึงไม่ใช่ผู้หญิงแล้วมึงไม่น่ารักเว้ยมึงก็เลยเป็นไอตี้อ่ะไม่ใช่คนตัวเล็ก
แม่งเอ้ยเดี๋ยวมึงโดนเฮียเคยเห็นตัวเล็กพ่นไฟหรือเปล่า น้องชายเอสไอ้สัส มัดอัคคีเฮีย
ชินชินมาสู้กูไม่ไหวเว้ยเชื่อกู
เชี่ย
เดี๋ยวกูทำอะไรดู
วิธีเดียวที่จะสู้ได้คือเข้าร่วม เข้าร่วม
ไม่ทำเหี้ยอะไร
เข้าร่วม เฮ้ย
ไม่โดน
เฮ้ยยกครับเรียบร้อยมัดอัคคี แป๊บนึง <laughs> มัดอัคคี มัดอัคคีมึงจิ้มอะไรบองอัดเหรอไอ้สัส มัดอัคคี
เว้ยไม่เด
มัดิอัคคี
น
มัดอัคคี มัดอัคคีอ่ะ <laughs> เฮ้ยกล่องกลางโอ้เจ็ดนาทีเลย สองนาที เก้านาทีเย้ยเย้ย เฮ้ย
อะไรวะ แม่งมียานอวกาศ
ดีโอเนี่ย
<laughs> สวาลูโดเหี้ยเฮ้ยมึงเห็นพระวะ เฮียพระ
รออะไร
พระถือบีมกันเหรอเขาว่าเฮียอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ ตอนนี้มึงเล่นเฮียอะไร ใครวะ อันนี้ใครวะ
เฮียแต่งตัวอย่างกับจอ Roblox ขี่ตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้
อะไรวะ นี่นี่มึงดูกูเปิดกล่องเว้ยตอนนี้
อืม
กูเปิดกล่องกูเปิดกล่อง เฮียพบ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  พบ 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 พบพบ
เออมึงมาในเตี้ยตีกูไม่โดนหรอกไอ้เตี้ย
กล่องตรงกลางได้ยังกล่องตรงกลางได้ยังกล่องตรงกลางได้ยัง
โอ้ย ไม่ได้เฮียจะได้แล้วอีกอีกอีกสิบวิอีกสิบวิ
สี่วิเหรอ
อีกยี่สิบวิประมาณ
เย้ยกูทันปะวะ เก็บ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 
ไอ้เหี้ยเบคอนแม่งโหดที่ไม่มีของโหด
อะไรวะ เฮ้ย เฮีย อ๋อปืนตั้งใหญ่ยิงแค่นี้ เพราะปืนตั้งใหญ่
เราต้องฆ่าพระแล้วเว้ย ไม่ได้ฆ่าพระ
เย้ยไอ้ซาวารูโด กล่องมันเจ็ดนาทีว่ะ กล่องเนี่ยสี่นาที ไอ้เหี้ยกล่องสี่นาทีหมดเลยเฮ้ยกินข้าวไว้ซันนี่
เนี่ย อะไรวะ
โต๊ะกินข้าวเว้ย กินข้าว
ใช่เหรอไหนวะ
เฮ้ยกินข้าวเนี่ยกินข้าวก่อน
เอ้ย สู้ใครไม่ไหวอย่าทำอย่างนี้ส
กินข้าวิ เฮ้ย เนี่ยดูปืนกูเดี๋ยวเอ้า
หนูไอ้เหี้ย
ทำไม
จะไรวะเนี่ย
ทำไมทำไมหนูกูไม่มีเสียงอ่ะอ๋อไอ้เหี้ยนี่แก้ว
สู้มันไม่ไหวเลย
ไอ้เบคอนเหี้ยเนี่ยนะที่มันบินไปบินมา มันน่าจะเล่นได้
เอาเบคอนกับพาดิ
มันมันมันน่าจะเล่นนานเว้ยมันเลยมีกล่องแบบกล่องดีๆอ่ะ
เออกล่องเอ็กซ์คลูซีฟ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันอยู่มาสี่สิบกว่านาทีแล้ว
เหี้ย เออมันอยู่สี่สิบนาทีอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันแคมป์หน้าบ้านผมพี่มันจะฆ่าผมไอ้เบคอนอ่ะ
อื
อยากรู้อันนี้มันคืออะไรวะ
มอะไรอ่ะ
อ๋อ
เอ้า เออเออมึงวิ่งมึงวิ่งไปติดตัวมันดิมึงวิ่งไปติดตัวเบคอนดิ
พี่จะฆ่ามันดิเหี้ย
มึงวิ่งไปติดตัวเบคอนดิ
ไอ้พระกูจะ
ได้อยู่นะ
กูจะฆ่าพระก่อนคนแรกเลยไอ้เหี้ย มึงไม่อาบัติเหรอมึงไม่ปรงเหรอ เฮ้ย นี่ทุกคนร่วมใจ
ว่ามันยิงกูในตายมันยิงกูตายคาด้านในเลยเฮียแล้วกูกระโดดสูงไง
พ้องใจ
สัสอ่ะแล้วแล้วกูกระโดดสูงแล้ว แล้วกูเข้ามาหาพระเลย เฮ้ยมันจะเฮ้ยเฮ้ยติดติดเอ้าเฮียมึงดูดิเบคอนอ่ะ
โคตรขี้โกงเลยกูต้องเติมไหมเนี่ย
เฮีย ไอ้ขี้โกง เฮีย
เรนโบว์บ็อกอันนี้น่าสนใจ
มึงจะเติมเลยเหรอวะ
เพียงแค่คุณเติมตอนนี้ สี่ร้อย Robux
หรือว่ามึงจะ Galaxy Box หรือว่า อะไรวะโวไอดีบ็อกเหรอ
ไอ้เหี้ยเป็นคนไทยหมดเลยเนี่ยมันพิมพ์คุยกันเนี่ย
คนไทยเหรอ
อ่านดิ
เออว่ะเออคนไทยหมดเลยว่ะ
กูต้องเกลียนคนไทยแล้วอย่างวะเนี่ย
มันจะเป็นเด็กด้วย
อย่าให้ อย่าให้กูมีของ
ลุมลุมลุมเบคอนไหมลุมเบคอนไหมลุมเบคอนไหมอีกกี่นาทีพวกมึงถึงจะได้กล่องสีม่วงวะ เออเนี่ยเนี่ยซันนี่ซันนี่เดี๋ยวกูคุ้มกันให้เดี๋ยวกูคุ้มกันให้เราต้องร่วมมือกันเลยอันเนี้ยสามสิบวิสามสิบวิสามสิบวิ
สามนาที
อันนี้ก็อันนี้ก็สามสิบวิ
เออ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  เอาเฮียปืนกูอย่างกากเลย <laughs> ปืนกูอย่างกากเลยเฮีย อย่าเข้ามานะสัตว์ อืมกูกระโดด <laughs> กูกระโดดนะสัตว์
กูแชมป์เลย
เฮ้ยมันไม่ทำอะไรเรามันไม่ทำอะไรเรา
เอ้ยมึง
ไม่ทำก็ไอ้เฮียละไอ้สัตว์
มึงจะทำเหี้ยอะไร แฟดจอกูขาวเลยเหี้ย
เออ นี่สิบหกวินี่สิบหกวินี่สิบหกวิ
นี่มันได้กล่องมาแล้ว
มันได้กองเหรอนี่เก้าวินี่เก้าวิเก้าวิเก้าวิคุมกันไว้ชินชินชินมีดมึงมีดแม่งมี
กล่อง
damage เอาเร็ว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 เลย
มีเจ็ดวิอันนี้เจ็ดวิขอเนี่ย
เดี๋ยวชินน้องเปิดเปิดโชว์ดิ ได้เลย อะไรวะ
ดาบไฟ
เฮ้ยแล้วทำทำไมอ่ะ
ก็พี่บอกลองดิผมก็เลยลอง
<laughs> กูบอกเปิดโชว์ <laughs> เฮ้ยมันระวังนะระวังนะระวังนะ
ไอ้พัดพัดอะไรเนี่ยตัวดีเลย
ไอ้เหี้ยเนี่ย เออ
โอ้โห มึงดูดิมันมีนูกอะ
ชินรอดปะ
ไม่ตาย
ใช่อยู่ข้างๆกันตายแล้วอ่ะจะฆ่าเบคอนเว้ยเอ้าเบคอนตาย
เบคอนตายเหรอ เอาจริงดิ
แล้วแล้วไอ้พาแล้วไอ้พา
อ้าวเชี่ย
ตายพาตายพาตายพาตาย
อ้าวงั้นเราก็ครองแชมป์แล้วล่ะแล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ย ไหนกูขอขึ้นหน่อยดิ
บอลลูนผมไป
อ้าว อ้าวเหี้ยหมดแล้วเสกได้อีกปะ
อยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรวะ
เฮ้ยไปชิเอ้ยซันนี่ซันนี่ซันนี่ขึ้นบอลลูนขึ้นบอลลูนขึ้นบอลลูน เที่ยวด้วย
เออเช็ค damage นะ
เร็ว
เร็วพี่เร็วพี่เร็วเร็วเร็ว
เร็วขึ้นมา
ไปเลยไปเลยไปเลย
ขึ้นมา
ไปเลย
โอ้เฮียยิงดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่ยิงผมทำไม
เอา อืมพวกกูเล่นบอลลูน
ทำไงทีเนี้ยถ้ากี่อยู่ข้างบน
บินไป เออถ้าอยู่ด้านบนทำไงอ่ะทีนี้พี่พี่กระโดดยิงได้ไหม
ได้
นิ่งๆไว้นะนิ่งๆไว้นะนิ่งๆไว้นะ นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ เฮ้ยทำไมมันไม่นิ่งวะ
พี่กระโดดมันก็เลยยิงเข้ามา
เอ้ยมันมีของโกงอีกแล้วเบคอนมันกลับมาอีกแล้วของโกงของมัน
กูจะยิงมันไอ้เหี้ยอ้าว <laughs> เฮ้ยมึงดูดิ อย่างเชี่ยมันบินยิงเลย มันอยู่ไหนอ่ะพวกมึงอยู่ไหนพวกมึงอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ผมเป็นตัวเปื่อยๆอ่ะไม่ไม่ใส่เสื้อผ้า
อ๋อนี่เหรอ
ไอ้นี่
<laughs> เอาเอาแล้วมึงแล้วมึงเปลี่ยนตัวเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยตอนนี้ อืมเอาลุมพระเลยเออนั่นแหละพวกมึงดีดีดีเราต้องเราต้องร่วมมือกันเว้ย จัดการมัน
เดี๋ยวอยู่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นพวกกายมันตื่นดืดตื่นดืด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 
ไอ้เหี้ยมันมีปืนนี่ อะไรวะ
มึงเฮ้ยมึงลองมึงลองมันเอาปืน laser beam มาแล้วมันเอาปืน laser beam มาแล้วจูไว้จูไว้จูไว้มึงบินได้ใช่ปะมึงมีมังกรใช่ปะ เอา
อะไร
เอาเอาเอาไอ้สัตว์
มันให้นัดเดียว
<laughs> ไอ้มันมี อาร์พี จี เดียวตายเลยแล้วมันก็มีมีสายลุงอ่ะมันก็บินหนีเราแล้วไง
เออ ใช่ใช่แล้วก็มีสายลุงอ่ะ ไอ้เหี้ยกูกระโดดแล้วมันยิงกูไม่โดน ไอ้เหี้ยกูกระโดดไปกระโดดมาแม่งยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ได้ของดีวะน้อง
เอาเหี้ยโดนอยู่นี่หว่าไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยมึงดูกูดิ เฮ้ยน่ากลัวกูมาละไอ้สัตว์เฮ้ยน่ากลัว น่ากลัว กูน่ากลัวเหี้ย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 ขอจี้เลยดิขอจี้เลยดิ
ไอ้ผมเป็นผมพี่ผมผมคีผมคีย์บอร์ดแตกแล้วเนี่ย
คีย์บอร์ดแตก ขอจี้เลยดิ โอ้เหี้ย สนี่ยึดมาไหม
ไอ้เหี้ยไอ้มึง
ยึดมา
มันคือความอัปยศของมึงตาย
เอ้ยซันนี่ซันนี่ไอ้เหี้ยเอ้ยดาบเหี้ยอะไรมึงเนี่ยเฮ้ย
มันคือความอัปยศของวงตระกูลตายซะ
เฮียเฮียกูฆ่ามันได้ไอ้เฮียออกเกมเลย
มึงทำยังไงข้ามได้วะ
กูกูบินกูบินไอ้เจ็ตสกีเว้ยไอ้ไอรอนแมนอะ
อ่า
แล้วกู
แมน
ในระหว่างที่ในระหว่างที่มันกำลังไอ้ใช้ อาร์ พี จี ล็อกเป้ายิงมึงใช่ไหม กูก็ใช้เทคนิคในขณะนั้นเอง <laughs> ในขณะนั้นเองอ่ะอ้าวเปียกเลยแบบนี้